คุณผู้ชมครับปัญหาการนอนหลับเนี่ยครับหลับไม่ลงหลับไม่ลึกนอนไม่หลับเนี่ยครับเป็นปัญหาที่เรียกว่าคุกคามสุขภาพประชากรทั่วโลกครับไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นโดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับบอกว่าประชากรโลกมากกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังเผชิญกับปัญหาการนอนหลับในระดับที่ต่างออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับนะครับหลับไม่สนิทตื่นเช้าจนเกินไปหรือว่ารู้สึกง่วงซึมในเวลากลางวันครับอันนี้เนี่ยเป็นกันหลายคนนะครับส่วนประเทศไทยเองนะครับจากข้อมูลนะครับปัญหาการนอนหลับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลของคนไทยเช่นกันเขาบอกว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยเนี่ยครับมีอาการนอนไม่หลับนะครับหรือว่าประมาณ สิบเก้า ล้านคนเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลอ้างอิงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับปัญหาการนอนหลับเนี่ยสูงถึง หนึ่งในห้า คนหรือว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับและเพศหญิงเนี่ยจะเป็นเพศที่นอนไม่หลับเยอะกว่าเพศชายครับแต่ในวันนี้นะครับข้อมูลใหม่ครับนักวิจัยมีการเปิดเผยมาแล้วครับว่านอกจากการใช้ยานอนหลับนะครับที่จะช่วยคุณเนี่ยหลับลึกได้แต่ว่าการทานยาเยอะๆเนี่ยหลายคนก็พอจะรู้นะครับว่ามันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพมากนักเขามีการวิจัยใหม่ครับว่าการรับประทานอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารเนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการนอนนะครับมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสารอาหารที่สำคัญและแหล่งอาหารที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับมีอะไรบ้างครับมาฟังกันครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือสารที่มีชื่อว่าเมลาโทนินครับอันนี้เนี่ยเราพอจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นสารที่ทำให้เราเนี่ยหลับได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นตัวควบคุมวงจรการนอนหลับของเราได้ดีครับพบมากในเชอร์รี่นะครับโดยเฉพาะเชอร์รี่ที่มีรสเปรี้ยวนะครับองุ่นมะเขือเทศวอลนัทแล้วก็ข้าวโอ๊ตครับอย่างที่สองนะครับก็คือแมกนีเซียมครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยผ่อนคลายระบบประสาทครับลดความวิตกกังวลในสมองเราได้แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยหลับลึกได้ดีครับพบได้นะครับมากที่สุดก็คือในผักใบเขียวนะครับแล้วก็พวกกีวีเชอร์รี่อะโวคาโดกล้วยดาร์กช็อกโกแลตก็มีนะครับก็พวกธัญพืชต่างๆก็จะมีด้วยเช่นกันรวมถึงถั่วด้วยนะครับและสารต่อมานะครับเราจะรู้จักกันดีนะครับในชื่อว่ากาบานั่นเองครับเป็นสารสื่อประสาทที่มีฤทธิ์ทำให้สมองเนี่ยเราสงบลงได้ครับพบมากในอาหารหมักนะครับเช่นพวกนัตโตะนะครับหรือว่าถั่วเน่าเนี่ยครับแล้วก็อาหารที่ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ต่างๆนะครับเช่นพวกโยเกิร์ตนะครับกิมจิหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็ข้าวโอ๊ตเหล่านี้เนี่ยจะมีกาบาเยอะมากครับ อันดับต่อมานะครับก็คือวิตามินดีครับเขาบอกว่าการมีระดับวิตามินดีที่เหมาะสมในร่างกายนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งวิตามินดีที่ดีที่สุดก็คือการสัมผัสแสงแดดครับแต่เป็นแสงแดดยามเช้านะครับไปสัมผัสกลางวันเนี่ยไม่ไหวนะครับบางทีเนี่ยนอกจากไม่ได้วิตามินดีแล้วเนี่ยอาจจะได้มะเร็งผิวหนังแถมมาด้วยนะครับแล้วก็การทานอาหารต่างๆที่มีวิตามินดีเรารู้กันดีอยู่แล้วครับหรือว่าทานวิตามินดีเข้าไปเองเนี่ยก็จะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยดีขึ้นด้วยนั่นเองครับต่อมาครับก็เป็นวิตามินเหมือนกันนะครับแต่เป็นวิตามิน บี ครับวิตามิน บี เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยเปลี่ยนทริปโตเฟนเป็นเมลาโทนินได้นะครับโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจะช่วยควบคุมจังหวะชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็โฟเลตที่เพียงพอก็จะช่วยป้องกันการนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับสารอาหารเหล่านี้พบมากในปลาครับอกไก่แล้วก็มันฝรั่งกล้วยตับและไตของสัตว์แล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมและไข่ด้วยนะครับส่วนผักใบเขียวก็มีเยอะเหมือนกันครับ ต่อมาครับก็คือแคลเซียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่วยการดูดซึมทริปโตเฟนนะครับ แล้วก็จะทำงานร่วมกับแมกนีเซียม ในการรักษาการนำกระแสประสาทให้เสถียรมากขึ้นนะครับ พบมากในผลิตภัณฑ์ประเภทนม ก็พวกเต้าหู้นะครับ งาแล้วก็ผักสีเขียวเข้มเนี่ยจะมีเยอะมากพอสมควรครับ ต่อมาก็คือกรดไขมันโอเมก้าสามครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ปรับปรุงความต่อเนื่องของการนอนหลับได้ดีนะครับ พบมากในปลาน้ำลึกนะครับ ปลาทะเลนะครับ เช่นพวกแซลมอนนะครับ หรือว่าปลาซาดีนนะครับ แล้วก็พวกเมล็ดแฟลก แล้วก็พวกวอลนัทครับ และสารอาหารต่อมานะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตครับ แต่ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ครับ แล้วก็ลดการรบกวนของฮอร์โมนความเครียด ก็จะไปส่งผลการนอนหลับเนี่ยได้ลึกขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนไอ้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมีในไหนบ้าง ก็เช่นพวกข้าวโอ๊ต แล้วก็พวกควีนัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับก็เป็นข้อมูลดีๆครับที่นำมาฝากกันนี้นะครับ ใครที่นอนไม่หลับลองไปเสริมอาหารที่มีสารอาหารเหล่านี้ดูนะครับ อาจจะช่วยคุณเนี่ยนอนหลับได้ลึกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดีแทคกดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก